วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม การนิมนต์พระ การนิมนต์คือการเชื้อเชิญพระภิกษุสามเณร โยมส่วนมากทั้งพระด้วยเข้าใจกันว่า ถ้าโยมนิมนต์แล้ว พระจะต้องไป ไม่ไปไม่ได้ นิมนต์ไปสถานที่ไหนก็ต้องไป ขัดไม่ได้เลย ทำนองนั้น พระก็เช่นกัน เมื่อถูกโยมนิมนต์แล้ว จะยากง่ายอย่างไรก็ต้องไปให้ได้ ถ้าปฏิเสธถือว่าขัดศรัทธาญาติโยม โดยทำให้ศรัทธาของญาติโยมตกไป ท่านเหล่านั้นคงคิดว่ากิจนิมนต์นี้เป็นเรื่องสำคัญในพระพุทธศาสนาหรืออย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้ โยมนิมนต์พระบางรูปว่า ปีนี้บ้านผมมีงานประจำปี โดยมีหมอลำคณะดัง ลิเกเงินล้าน วงดนตรียอดฮิต มาแสดง มีหนังกลางแปลงเรื่องเด็ดมาฉาย ขอนิมนต์พระอาจารย์ไปดูด้วยกันนะครับ หรือนิมนต์ไปดูเขาจุดบั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน หรือว่ามีมวยดังต่อย ที่บ้านผมมีโทรทัศน์สีจอใหญ่ นิมนต์ท่านไปดูด้วยกันนะครับ ท่านก็ไปตามคำนิมนต์โดยไม่ขัดศรัทธา นิมนต์พระให้ทำน้ำมนต์พ่นน้ำหมาก บอกใบ้ให้หวย ตรวจดูดวงชะตาราศี สืบชะตาบูชาโชค เสียเคราะห์สะเดาะนาม ตัดเวรตัดกรรม ทำปลัดขิกเครื่องรางของขลัง ลงณหน้าทอง ลงเลขยันต์กันผี เจิมป้าย เจิมบานประตูหน้าต่างเป็นต้น ท่านทำทุกอย่างไม่ขัดศรัทธา นิมนต์ฉันลาบดิบ ลาบเลือด ลู่ น้ำตก ซกเล็ก แหนมดิบ กุ้งเต้น หอยแครงลวก ส้มตำปลาร้าดิบ โดยไม่ทำให้สุกเสียก่อน เป็นต้น ท่านก็ฉันทุกอย่างไม่ขัดศรัทธา นิมนต์ดื่มเครื่องดื่มประเภทนมสด นมส้ม ไมโล โอวัลติน กาแฟ ไวตามิล นมถั่วเหลือง น้ำมะพร้าว เป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นช่วงบ่าย เย็น หรือกลางคืน ท่านก็ดื่มหมดทุกอย่างไม่ขัดศรัทธา นิมนต์ให้ไปที่ไหน ให้ทำอะไร ให้ฉันอะไร ให้ดื่มเครื่องดื่มอะไร ท่านไม่ขัดศรัทธาเลย เรียกว่าฉลองศรัทธาโยมอย่างเต็มที่ โดยที่ท่านไม่คำนึงถึงความถูกต้องตามพระวินัยบ้างเลย พระเช่นนี้โยมจะศรัทธากราบไหว้เป็นพิเศษ เพราะพูดง่าย เลี้ยงง่าย บำรุงง่าย ไม่มีขัดศรัทธาเลย โยมพูดอะไรก็ตามเออไปด้วยทุกๆเรื่อง แต่สำหรับพระที่ถือพระธรรมวินัย ท่านคงทำตามคำนิมนต์ของโยมได้ไม่ทั้งหมด คงได้เฉพาะที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยเท่านั้น และความจริงพระภิกษุก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามคำนิมนต์ของโยมทั้งหมด ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายควรจะมีความรู้เรื่องวิธีการนิมนต์หรือคำนิมนต์โดยคล้อยตามพระธรรมวินัยบ้าง ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนามิใช่น้อย เรื่องนิมนต์นี้มีโยมและพระจำนวนมาก ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ คิดว่าพูดอะไรก็ได้ ถือว่าใช้ได้และนิมนต์แล้ว แม้พูดลอยๆก็ถือว่านิมนต์แล้ว ดังมีเรื่องเล่าว่า ทายกคนหนึ่ง เมื่อภรรยาตายลง ก็ใช้ลูกเขยให้ไปนิมนต์พระ ลูกเขยเดินเข้าวัด เจอพระอาจารย์ ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรดี เพราะเขาไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับการนิมนต์พระ ก็เลยพูดลอยๆว่า ผมละเบื่อแม่ยายตายจริงๆ พระอาจารย์พูดตอบว่า เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ใครๆก็หนีไม่พ้นหรอก แล้วเขาก็เดินกลับไปทันที ครั้นเขาถูกพ่อตาถามว่า นิมนต์พระหรือยัง ก็ตอบว่านิมนต์แล้ว โยมคอยพระแล้วคอยพระอีกจนเวลาล่วงเลยไปพระก็ยังไม่เห็นมา พ่อตาทนไม่ไหวจึงเข้าไปวัดพูดว่า ได้เวลาแล้วครับท่านอาจารย์ เวลาอะไรโยมก็เวลาสวดพระอภิธรรม คนตายยังไงครับ อาตมาไม่เห็นรู้เรื่องเลยโยม อ้าวก็ผมให้ลูกเขยมานิมนต์ เขาไม่ได้นิมนต์หรือครับ ไม่ได้นิมนต์หรอกโยม มันพูดแต่เพียงว่าผมละเบื่อแม่ยายตายจริงๆแค่นี้ แล้วก็กลับไป อ่า แล้วกันถ้างั้นผมขอนิมนต์ท่านอาจารย์ไปสวดพระอภิธรรมตอนนี้เลยครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าใช้คนที่ไม่เคยรู้เรื่องการนิมนต์พระ ก็จะนิมนต์ไม่เป็น ใช้คำนิมนต์ไม่ถูกต้อง ก็จะเสียการงานไป โยมฉลาดในคำนิมนต์ พระฉลาดในพระวินัย โยมผู้นิมนต์พระควรฉลาดในการใช้คำนิมนต์ที่สมควรแก่พระวินัย ส่วนพระผู้รับนิมนต์ก็ควรเป็นผู้ฉลาดในวินัยด้วย เมื่อเวลาโยมมานิมนต์โดยใช้คำไม่ถูก ก็จะได้แนะนำให้ถูกต้อง และจะได้เปลื้องหมู่คณะออกจากอาบัติ เพราะใช้คำนิมนต์ไม่ถูกต้องนั้น ดังนั้นผู้นิมนต์ต้องรู้จักคำนิมนต์ที่สมควรและไม่สมควร ถ้าใช้คำนิมนต์ที่ไม่สมควรแล้ว จะทำให้พระต้องอาบัติ เวลานิมนต์พระไปฉันที่บ้าน ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปอย่านิมนต์โดยระบุชื่อของโภชนะห้าอย่าง คือผู้นิมนต์ไม่ควรระบุชื่ออาหาร มูลเหตุเกี่ยวกับการขออาหาร ภิกษุฉันอาหารที่โยมระบุชื่ออาหารตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปไม่ได้นั้นมีเรื่องปรากฏอยู่ในพระวินัยปิฎกอย่างนี้ว่าครั้งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่วัดเวฬุวันใกล้เมืองราชคฤห์พระเทวทัตเสื่อมจากลาภสักการะเพราะกรรมชั่วของตนปรากฏต่อสายตาของชาวบ้าน จึงพร้อมด้วยบริษัทพากันเที่ยวเอ่ยปากขอชาวบ้าน ขออาหารชาวบ้านมาฉันชาวบ้านต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาต่างๆว่า ทำไมพระสมณะเชื้อสายศากยบุตรจึงได้เที่ยวเอ่ยปากขออาหารชาวบ้านมาฉันกันหนอโภชนะที่ดีใครจะไม่พอใจ อาหารที่อร่อยใครจะไม่ชอบใจเล่า หลังจากพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องแล้วทรงติเตียนพระเทวทัตพร้อมทั้งบริษัทโดยประการต่างๆแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทเกี่ยวกับเรื่องการขออาหารขึ้น ภายหลังมาก็มีเรื่องเกิดขึ้นตามลำดับพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทผ่อนปรนตามลำดับว่า เว้นไว้แต่สมัยคือการที่ทรงอนุญาตพิเศษ ภิกษุเป็นอาบัติปาจิตตีในเฉพาะฉันอาหารกันเป็นหมู่ภิกษุสี่รูปขึ้นไปฉันอาหารที่โยมระบุชื่อถวายนี้เป็นสมัยในเรื่องนั้นคือคราวอาพาธคราวที่เป็นฤดูถวายจีวร คราวทำจีวร คราวเดินทางไกล คราวที่โดยสารเรือไป คราวประชุมใหญ่ คราวภัตของสมณะนี้เป็นสมัยการที่ทรงอนุญาตพิเศษในเรื่องนั้นการฉันเป็นหมู่คือคราวที่มีภิกษุสี่รูปขึ้นไปที่เขานิมนต์ ลักษณะนี้เรียกว่าคณโภชนะ คือการฉันเป็นหมู่ การฉันเป็นหมู่ที่เรียกว่าคณโภชนะนี้พระอรรถกถาจารย์อธิบายว่ามีลักษณะอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง โดยการนิมนต์ คือโยมนิมนต์ภิกษุตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป ให้ฉันอาหารโดยระบุชื่อโภชนาหารทั้งห้าหรือโดยคำที่ใช้แทนกันได้ หรือว่าภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาบาลีก็ได้ สอง โดยการเอ่ยปากขอเรียกว่าวิญญัติคือ ภิกษุตั้งแต่สี่รูปยืนหรือนั่งอยู่ด้วยกันเห็นโยมแล้วออกปากขอให้เขาถวายภัตตาหารในเรื่องการนิมนต์นี้จะอธิบายแต่เฉพาะข้อที่หนึ่งก่อนส่วนการออกปากขอที่เรียกว่าวิญญัติจะอธิบายในข้อต่อไปที่จะกล่าวข้างหน้า โภชนะห้าอย่างก็คือ หนึ่ง ข้าวสุก ได้แก่ข้าวสาลีข้าวเปลือกข้าวเหนียวข้าวละมานข้าวฟ่างลูกเดือยและหญ้ากับแก้ทายกเอาธัญชาติเจ็ดชนิดเหล่านี้มาหุงเป็นข้าวสวยหรือข้าวต้มจัดเป็นข้าวสุก สอง ขนมสดได้แก่ ขนมสดทำด้วยธัญชาติเจ็ดชนิดนั้นหรือทำด้วยสิ่งอื่นมีถั่วเขียวเป็นต้นปัจจุบันขนมสดมีมากเช่นขนมหม้อแกงขนมชั้นขนมเปียกปูนสังขยาหน้าไข่เป็นต้นจัดเป็นขนมสด สาม ขนมแห้งก็ได้แก่ขนมแห้งทำด้วยธัญพืชเจ็ดชนิดนั้น นำเอาไปคั่วเป็นข้าวตอก ข้าวคั่ว ทำเป็นผงเป็นแป้งอีกมากมาย ปัจจุบันขนมแห้งมีมาก เช่น ขนมชนิดต่างๆ มีทั้งเป็นก้อนเป็นแท่งเป็นแผ่นเป็นผง ข้าวเกรียบกุ้งข้าวแตนเป็นต้นจัดเป็นขนมแห้ง สี่ ปลาได้แก่ปลาทั้งหมด รวมกุ้งหอยปูเป็นต้น ห้า เนื้อได้แก่เนื้อที่ควรทุกอย่างเว้น เนื้อที่ทรงห้าม สิบอย่าง